ผู้ชายอะส่งรูปไปให้แล้วผู้ชายไม่ F เลย
ผู้ชายบอก
ผู้ชายบอกขึ้นแอปนัดเย็นคือตอนแรกอะครั้งที่แล้วกูตั้งชื่อว่าสรันหาแฟน เดี๋ยวพอเราเข้าไปห้องอะบอกแก้ผ้าได้เลยคนเหนือขาวหัวแดงจริงไหมพี่ขอดูกางเกงในหน่อย
เขาไม่ใส่แม่
เขาไม่ใส่
จริงปะ
จริง กูว่าไม่ใส่
อยากพุ่งอ่ะ
อยากพุ่ง
อยากเป็นจรวดอ่ะอยากพุ่งจัง
ได้เลยกูไม่ติดเลยอันนี้ชอบจริง
ไอชอบดู
ขอว่า ดูดได้เลย
ไปดูดอ่ะพี่ผิดอ่ะ
ดูดตรงไหนครับข้างบนข้างล่าง หรือว่าทั้งตัวดีอ่ะ
ตัว เจ้าอย่าทำเสียงเงียน
ต้องไปเปลี่ยนแบบเป็นสามเหลี่ยมไหม
ใครติด ไม่ติด
เข้าไปทางลำได้ไหม
ลำแค่ไหน
ลำแค่ไหน ลำยาวถึงสะดือเลยนะครับ
ถ้าหลักก็มีลูกเล่น
เม็ดพี่ได้เปล่าเม็ดที่ไหนอ่ะเม็ดที่ไหนอ่ะ
พี่อยู่ กัน3 เม็ด
อยากเห็นคลิปจะตู่แล้วอ่ะ
มาเลียเม็ดพี่ได้ไหม
อยู่กัน3 เม็ดเลยเหรอ3-1เบ้าอยากโดนแซนด์วิชอ่ะ
ฮัลโหลอีแก่ จะถึงกี่โมงกูถามหน่อยสวยนะแก่ก็ไม่แก่สวยนะวันนี้อยู่กับอีหนึ่งแก่ว่ะแนะนำตัวเลยไปแขกรับเชิญจากคลิปไหนเวียดนามซาร่าที่ไหนดีที่สุดในโลกนี้
นาดาว
ดาวสปา อะไรนะ
มันชอบแก้ผ้าในห้องน้ำมันตี อีตอนก็ดูเมื่อวาน
แก้ผ้าในห้อง steam เหรอแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปที่ไหนห้อง steam ตอนนี้เราอยู่กันที่คอนโด ชื่อดังที่หนึ่งไม่บอกว่าที่ไหนเอ็นบอกพี่จอนได้เดี๋ยวบอกกูว่าถึงแล้วตอแหลกูไปเรื่อยแกงนี้มีแต่คนตอแหลอีแก่จอนอยู่ไหนเนี่ยลงโทรมาหาบอกถึงแล้วลงมารับกูหน่อยอยู่ข้างล่างแล้วต้องโดนสั่งสอน กูว่ามันซื้อถุงยาง ในถุงยาง
มีนัดนะ
มีกี่โมง
5 ทุ่มเที่ยงคืน
นัดกับใครอ่ะ
แถวเนี้ยแหละคนไหนไงช่วยเก็บผ้าเช็ด
ออซี่หนุ่มออซี่
เวอร์คือชื่อไปนัดผู้ชายมาแล้วผู้ชายก็บอกว่าเดี๋ยวเก็บผ้าเช็ดตัวไว้ให้นะครับเดี๋ยวเอามาใช้ด้วยอะไรเนี่ยไหนเห็นไหมมันซื้อถุงยางเหมือนที่เราบอกจริงๆด้วย จะซื้อทำไมในมือ อีนี่เคยเอามาให้แจกเพื่อนประมาณ50 อันอะบอกว่า แบ่งกันบ้างอีแต่ก็แบ่งกันไปคนละประมาณ20 อันแล้วหมดปะหมด
ตอนมึงจะกลับมานอนนี่บ้าง
กูให้เลยนะคอนโดเกย์ในกรุงเทพมีแค่ไม่กี่ที่ที่นี่เป็นหนึ่งในนั้นก็คือ5 ทุ่มไปก่อนแล้วกลับมาใหม่หรอเก๋ว่าเขาบอกว่าอะไรนะ
ต้องบอกว่าพี่จะไม่รักชุกจนกว่าจอนจะกลับมาหาพี่
ช่วยเก็บผ้าเช็ด จอรู้ป่ะเมื่อกี้นี้เจอใครคนที่ชอบ
อีแก่
โอ้ย ขอให้อยู่แก่ตายค่ะ มึงอะ
รอจอนกลับมาใช้นะครับ
วันนี้ได้กลับมาใช้
รู้เปล่าผัวเก่าอีตั้มอยู่ชั้นเดียวกับอีตั้ม
เอาเหรอไอ้ตั้งสรุปนางอยู่นี่เหรอแล้วที่นางทักไกเดอร์กูมาวันนั้นนะ
แต่เลิกกันแล้วแต่ว่าอยู่ชั้นเดียวกัน
แล้วก็ทักไกเดอร์กูมาด้วยวันนั้น
มึงข้างหน้าเป็นห้องเกย์อีกแล้วอะเขาจะรู้ไหมว่าเราเป็นเกย์เรากูว่า
กินเหรอ
ฮะเพื่อนผีตามมาเหรอ
มีที่กินมีคนบอกว่ามีคนกินแล้วห้องเนี่ย
คอนโดเกย์สุดฤทธิ์
ห้องกูมันหนึ่ง ห้องที่มันไปคือ15อีห่า
ครับ
วิธีการเติมพลังบางคนอาจจะกินกาแฟแต่ว่าเรากิน ตั้งแต่กูแบบไปห้องเพื่อนมาไม่เคยเห็นใครมีอุปกรณ์อันเนี้ยเหี้ยมึงคิดว่าคนที่มีอันเนี้ยเอาไว้ทำอะไรวะ
เฮียนะ
เหี้ยมากอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นคนชอบกินวิปครีม
ไม่ใช่คนเหี้ยธรรมดาเหี้ยมากอ่ะมึงจำได้ใช่ไหมเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่เวียดนามอ่ะ
ที่เวียดนามไม่ตายดี
ไม่ตายดี
ไม่
คือทุกคนเห็นลูกโป่งฮีเลียมใช่ไหม
ใครเห็นก็ว่าตาย
มึงคือมันดูดคือก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะคิดว่าไอ้ตั้มคงดูแลตัวเองได้อ่ะดูดปื๊ดดูดปื๊ดอีกดอกล้มปึ้ง
หงายเมื่อตอนนั้นกูหงายจริง
ใครเห็นก็ว่าตาย
วิญญาณหลุดมีจริงปะ
จริงแบบ
แต่กูอ่ะขอยกกล้องขึ้นมาถ่ายก่อนนะแต่อีตั้มคือตึ้งหัวชนผนังคนเหี้ยอะไรมีอันนี้อีสัตว์พาทัวร์ฉันกระเทยหน่อย
มึงชี้ห้องเลยชี้เป้าเลย
โซนเนี้ยกระเทยหมด ฝั่งเนี้ยกระเทยหมดเลยฝั่งนี้ฝั่งปีกขวา
ห้องนี้เหรอ อ๋อ
ห้องที่อีแก่มานอนเย็ดไง
แล้วมันบอกว่าอะไรนะขออาบน้ำหน่อย
ขออาบน้ำหน่อยเพิ่งยิมมาตัวเหม็นเนี่ยผู้ชายไม่เลิฟ
ไหนฮัลโหลเสียงคือต้องดังประมาณนี้เลย
ฮัลโหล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 
ได้แต่เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกันก่อนไปเราแต่งชุดมาแล้วไหนๆคือวันนี้นะครับเป็นวันที่จะพาพี่ๆลากูเล้งกุ้งเนี่ยเขามาถ่าย fitting รอบชุดว่ายน้ำกันมึงไม่มีอะไรมากคือแบบวันนี้อยากจะมาปรึกษานาง Make me sweat Make me harder นี่กำลังกลัวมาแล้ว harder ปัญหาเวลา on แอปแล้วผู้ชายอ่ะส่งรูปไปให้แล้วผู้ชายไม่ F เลย
ผู้ชายบอก
ผู้ชายบล็อกส่งรูปไปแล้วผู้ชายบล็อกวันนี้ก็เลยจะมาถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่ขึ้นแอปนัดเย็น
เอาให้เสียว
ทำพอร์ต
มีเทคนิคไหมมีเทคนิคไหมจากประสบการณ์
สุดๆไม่ต้องเห็นหน้า
ยื่นไปเหรอ
ไม่ต้องเห็นหน้า
ไม่เห็นหน้า มึงแต่ส่งมารูปไปให้แล้วผู้ชายบล็อกจริงคือบางทีมันก็เงียบจริงแต่ผู้ชาย shot feel ดอกเคล็ดลับคือต้องมีรูปในสระว่ายน้ำเหรอถึงจะแบบผู้ชายถึงจะ F อะพี่กระเทยเขามีลูกเล่นมึงมันไม่ใช่ที่กระโดดน้ำมันเป็นที่น้ำปล่อย กูจะเล่าคอนเซ็ปต์ให้ฟังคือมันเป็นแบบว่าแอปที่เราแบบเข้าไปดูผู้ชายแบบชักในคลิปได้อะแล้วเราก็สามารถแบบขอให้เขาชักได้ถ้าเขาชักน้ำแตกเราจะส่งสติ๊กเกอร์ไปให้อะ
อันนี้พูดออกตรงนี้ได้ใช่ปะ
อันนี้ผม
เลยพูดได้เลยใช่ปะ
ว่าพูดได้จริงไหมอะเหรอดีจริงเดี๋ยวจะเข้าไปดูนี่พอเวลาเข้าแอปมาเหมือนกับแบบมันก็จะมีผู้ชายอยู่อย่างเงี้ยเยอะๆใช่ปะแล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้แบบคนไหนทำนายจากขนาดหน้าได้ปะจากทรงหน้าได้ปะ
คนเนี้ยมีแต่กูเลิกคู่
ทำลายนิสัยจาก
หรอ
ลิตุลามตูมลามตูมอยู่
เอาเหรอ ทำอีดอก
ก็อยากจะคอแลบอยู่
จริงปะ
จริงจริงอันนี้จริงนะอันนี้ไม่ได้บอก
เอาไอ้นี้ก่อนนิกกี้เด็กเหนือตามหาหัวใจคือตอนแรกอะครั้งที่แล้วกูตั้งชื่อว่าสรันหาแฟนแต่เราเปลี่ยน
คนไหนเสี่ยวกว่า
เดี๋ยวพอเราเข้าไปห้องอะบอกแก้ผ้าได้เลยนะ
แล้วเขาจะเห็นเรา
ว้ายน่าทานนะ
จอนเฮียนะ
แต่รอบครั้งที่แล้วกูเติมเงินไป40,000 ใช่ปะกูรู้สึกว่ากูใช้เงิน แบบ
บาทไทยเหรอ
หมดไปเยอะเกินอ่ะแล้วแบบว่ารอบเนี้ยเอาแบบไม่ต้องเยอะมาก
ครับสวัสดีครับ
25,000 25,000คอย
แจกหน่อยจอยจอยหน่อย
ชื่ออะไรชื่ออะไรคะทั้งที่เขาตั้งชื่ออยู่แล้วอะ
พี่สรันหาแฟนหาได้หรือยังครับ
ไม่ได้หาแฟนอยากโดนเม็ด
ชื่อนิกกี้นะครับผมชื่อนิกกี้นะครับพี่สรันครับ
อุ้ยเนี่ย
มึงแต่ตอนที่แบบคุณเล่นคนเดียวกูชักจริงนะมันชักนะ นิกกี้กี่นิ้วมึงเอาไปถือบ้าง
มากกว่า 10 นิ้วได้ไหมครับมากกว่า 10 นิ้วได้ไหมครับ
มึงเอาไปถือบ้าง
เราคุยกันด้วยหลักฐาน
เราคือได้ค่ะ
มาดูหลักฐานที่ห้องนิกได้ก่อนครับ
ได้ก็เอาคนเหนือ
คนเหนือ คนเหนือก็
ก็เจ้าเป็นสาวเจียงใหม่อีกบ่เต้า
เป็นสาวเชียงใหม่ ถามสิคนเหนือขาวหัวแดงจริงไหม
พี่ผมอยากเห็นผมถอดเสื้อครับ
อยากสิ อยากมาก
พี่ถอดกางเกงแล้ว
พี่ถอด
พี่เตรียมกล้องแล้ว
กางเกงมึงคือกูดูแล้วกูอ่ะคือกล้องคือดูยังไงมันก็เห็นมุมนี้ใช่ป่ะแต่กูอยู่อีกอ่ะ เข้าใจป่ะ
เข้าใจแล้วก็ จรวดต้องมาแล้วขอขัดจรวดได้ไหมถ้าพี่ส่งจรวดให้จะทำอะไรให้พี่
เก็บหลักฐาน
ได้ไหมถ้าอย่างนี้ได้ปะ อย่างนี้ได้ปะ แล้วมันแข็งจริงนะพี่ขอดูกางเกงในหน่อย
เขาไม่ใส่แม่
เขาไม่ใส่
จริงปะ
จริง กูว่าไม่ใส่
ชีไม่ใส่กางเกงในจริงหรอแกเคยเห็นแอปไหนทำได้ขนาดนี้ไหม
ไม่เคยกูโหลดเลยแหละกูโหลดมาแล้ว
โอ้ยพี่สรันครับ
เรียกทำไม
อยากพุ่งอ่ะ
อยากพุ่ง
อยากเป็นจรวดอ่ะอยากพุ่งจัง
นิกกี้ใจเย็นอย่าเพิ่งค่อยๆป้าแก่แล้ว
เบาๆเดี๋ยวป้าเสร็จ
สนับสนุนโดยทิชชู่
เรียบ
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 เบาๆเดี๋ยวป้าเสร็จเรียบ
เรียบมึงก็อย่าพิมพ์ไข่ขำไปมากอีกแล้วมันช็อต feel น้องเขา
มึงคือแบบน้องกำลังจะเสียวอะแต่กระเทยขำใส่เลย
แล้วป่ะ กันเถอะ
อยากให้ถอดกางเกง
ถอดบนเตียงเธอได้ปะถอดบนเตียงเธอได้ปะ
เห็นได้เลยอ่ะ
กูกินนะอันนี้ไม่ติดเลยอันนี้เรื่องจริงอันนี้คือแบบอยากนัดแยกอะ
ให้เขารู้ว่า
จรวดเนี่ย
จรวดอะไรให้ไปแล้วให้อีกอันเจอกันตลาดภูรู้จักตลาดภูปะ
ที่ตั้มเขาไปลินกุลแบบว่าเล่นขุนหลักผูกตลาดภูอ่ะ
ทรงนี้ปะ
ลากุล่ามั่ว
ทรงนี้ไหม
มีอยู่จริง
ทรงนี้ไหมหรือหุ่นยังไง
ใช่ ไม่แต่เอาดีๆดูไปดูมาก็เริ่มเสียวจริงแล้ว
จริง
คุณนั่งยิ้มเงียบแล้วนะ
ตอนแร
มึง
กก็
แล้ว
ตอนแรกก็ไม่อะไรแล้วนะ
กูเริ่มบิดละขาเริ่ม
ให้อะไรอยู่เลย
คือเริ่มกลุ่มแล้ว
จริง
มิกกี้ เม็ดทีเดียว
จะพุ่งให้ทะลุ
กระเทย3 คนไหวไหมถ้าไม่ไหว เดี๋ยวพี่เม็ดนิกกี้เอง
ฮะฮะ
พี่สาม
ช็อตเลย
คนจะเม็ดนิเก
พี่สามคน ขอลุมเม็ดใช่ขับไปเลยอยากโดนเม็ดว่ะ
ได้โดนจริงๆแล้วตอนเนี้ยไปมาเนี่ยปะ ออกอากาศได้เลยเหรอ
เบอร์ก่อนไปอ่ะมันต้องแบบบิวอารมณ์
ใช่เอาให้สุดๆไปถึงแบบเย็นเลย
สมมติแบบมึงจะอยากไปมาเนี่ยตอน8 โมงเช้าอ่ะมึงก็ต้องเปิดแอปนี้ตอนทำงานแล้วก็ไปเอาดอกในห้องน้ำออฟฟิศอีตั้ม
ไม่บอกที่ไหน
อย่าชี้จุด
อย่าชี้จุด
อาทิตย์แต่มีจริงไหม ดาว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  เด้งหน้าเด้งหลัง เปลี่ยนคนไหมเดี๋ยวให้เลือกเอาคนไหนพี่จอนเอาแบบว่าเอาแบบสเปคฉันอะ
นี่ปะ
แบบนี้ได้ไหมอุ้ยน่ารักได้อยู่นะตีตีแต่คนในรูปปกไหมอะปกไหมอะ
น่ารัก แต่เขาน่ารักกว่าลูกปุก
น่ารักกว่ารูปปก
ใส่เสื้อทำไมอ่ะ
น้องอาร์ต
แต่เขาทำไมเขาใส่
ทำไมเขาใส่เสื้อ น้องอาร์ตมีแฟนยัง
หน้าตาแบบนี้ พี่ว่าไงอ่ะโสดครับโสดครับ
โสดโสดโสดที่พี่โปรโมทเพราะว่าพี่นั้นโสด
มึงหยุดคุยถอดเสื้อเลย สักที
ขอเสื้อ ขอดูโคน
ถอดเสื้อเลย
ขอดูโคนหน่อย
ป้ากำลังหงุดหงิดพี่ให้ไปเลย500น้องอาร์ตน้ำตาลป้าตก
เฮ้ย
โอ้ ได้
ได้เลย
เลยกูไม่ติดเลยอันนี้ชอบจริง
ไอชอบดู
น้องอาร์ตป้าอยู่กัน3 คนขอป้าดูอะไรดีๆหน่อย
ขอว่าดูดอะไร
ไปดูดอ่ะพี่ผิดอ่ะ
ดูดตรงไหนครับข้างบนข้างล่างหรือว่าทั้งตัวดีอ่ะ
ตัว ตั้มอย่าทำเสียงเงียนอีตั้มอย่าทำเสียงเงียนใกล้กู
เมื่อกี้ ทุกคนไม่ได้ไหมแต่อีตั้มบอกว่าตัว ป้าจะดูทั้งตัว แล้วดูคนเดียวเหรอ มึงเมื่อกี้ดีป้าข้างเก่งไหม
ดีมาก
อีตั้มเยี่ยมากนะเมื่อกี้ที่เคยเห็นนะอีตั้มยืนยกไปถึงคนเดียวอ่ะ ว้ายอีดอก
ทั้งตัวแบบนี้ หรือว่า อาราต้องไปเปลี่ยนแบบเป็นสามเหลี่ยมไหม
ใครติด
ไม่ติด
ไม่ติด น้องอาร์ตพี่ชอบมาก
กูไม่
น้องอาร์ตพี่ชอบมากอาร์ตก็ชอบพี่เหมือนกันครับ
君の虜になってしまえばきっと。
เดือนหน้าพี่จะไม่ให้ใครเม็ดให้น้องอาร์ต
เม็ดคนเดียว
เม็ดคนเดียว
ไม่แบ่งใคร
ไม่แบ่งใคร
ให้ได้ทั้งตัวและใจเลยครับ
ใจทีหลังเลย
ไปทีหลัง
ขอหัวก่อนใจแล้วตอนแรกอ่ะไม่อยากให้มันดูแบบโปมากอ่ะแต่ตอนเนี้ยป้าไม่ไหว
ใจทีหลัง
เข้าไปทางลำได้ไหม
มึงอยู่เป็นนะเนี่ย
ลำแค่ไหน
ลำแค่ไหน
ลำแค่ไหน ลำยาวถึงสะดือเลยนะครับลำยาวถึงสะดือเลยนะครับพี่จะดูอีกรอบหรือเปล่า
ดู คือนะ
ดูนะป้าแก่แต่ละคนเอาไว้นะ ทำไมมันงอลงที่ให้เวลาไปงัดขึ้น
ให้ก็ได้นะครับพี่ให้เวลาปั้นขึ้นแล้วเอาแล้ว
อาต้องเป็นของพี่
พี่หานขอพี่หาน
เอาไปเลย
เองไปของพี่อุ้ย
ไปงัดไปงัด
ไปงัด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 
ไปงัด ไปงัด ไปงัดเออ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  ยังไม่พิมพ์ถ้าลุกขึ้นเมื่อไหร่พี่จะไม่พิมพ์
เดี๋ยวแป้นบัง
เดี๋ยวแป้นบังใช่
ชอบอ่ะแบบเนี้ยงานขึ้นให้พี่หน่อยนะ
พี่สรันอ้อนแบบนี้ต้องงาขึ้นให้แล้วไหมอะ
เน็ตจะช็อตจ้าขอร้อง
ชีกำลังงานอยู่มือ มาเดี๋ยวเรา
กูก็เมื่อยอยู่
แป๊บเดียวมึง
มึงกูจะโชว์ให้ดูคนที่กูถ่ายไลฟ์ครั้งที่แล้วแล้วขอกูเป็นแฟนน้องเฟียสแฟนใครนะ
เฟียสแฟนพี่สรัน
ขอกูเป็นแฟน อันนี้ไงไหนใครมีใจบ้างนี่น้องคนนี้ อ้าวเป็นไงโปเกมอน เอาแล้วฮะบีบไข่โปเกมอน บีบไข่โปเกมอนน่ารักไหม
เออน่ารัก
แล้วตัวจริงอ่ะน่ารักมากฮะ แล้วอะไรไข่โปเกมอนของจริง ไหนไข่โปเกมอน
ไหนไข่โปเกมอนนี่ไง ไข่โปเกมอนนะ
นี่
งานมากต้องอย่างงี้
โปเกมอนอยากจับไข่โปเกมอนให้ของขวัญไปเลยมึง
อยากจับไข่อยากดูไข่โปเกมอน
ได้ มีลูกเล่น
พี่สรันอยากโดนเม็ดเหรอ
น้องเฟียสเม็ดพี่ได้เปล่าน่ารักก็มีลูกเล่น
เม็ดพี่ได้เปล่าเม็ดที่ไหนอ่ะเม็ดที่ไหนอ่ะ
พี่อยู่ กัน3 เม็ด
อยากเห็นคลิปจะตู่แล้วอ่ะ
มาเลียเม็ดพี่ได้ไหม
อยู่กัน3 เม็ดเลยเหรอ3-1เบ้าอยากโดนแซนด์วิชอ่ะ
น้องติดไหมครับพี่จะไม่ช็อต
ช็อตเลย
ช็อตจริง
ช็อตจริง
เดี๋ยวเราไปหาคนใหม่ไว้ต้องบอกเขาก่อน
เดี๋ยวมาใหม่ได้ครับได้เลยที่รักได้เลยที่รัก ไม่บอกอ่ะจบ
เอาคนใหม่อันนี้แล้วกันแลนวุนแลนวุน
ได้นะไม่ละอันนะคือ3คนก็คือว่าไม่ติด
ต่อได้เลยครับคนน่ารัก เหมือนดูแคมฟอกเลยอ่ะอีดอกแต่เสื้อมันแบบรัดๆเนาะ แล้วกางเกงบอลสีขาวอะไรเงี้ยให้เขาถอดไหมเราโอนเงินจนกว่าเขาจะถอดปะ
เราโปรยเงินไปก่อน
เออ
ให้เรื่อยจนกว่าจะถอดนะครับ
นี่
น้องคนเก่ง เยี่ยมมือครับพี่สลันเนาะ
พี่ต้องส่งอะไรไปให้น้องอ่ะพี่เงียนมากเลย พี่อยากส่งจรวด
จะได้ดูอะไรว่างถ้าพี่ส่งจรวดให้
อีตั้มเหมือน คุณเอ๋อแล้วมันไม่เอ๋อหรอ
มึงน้องเขาไม่รู้นะว่าเราพูดถึงน้องเขาแบบนี้อยู่อ่ะ
ไม่ได้หรอกเขาน่ารัก
น้องเขาน่ารักไม่งั้นกูไม่อยู่ดูถึงขนาดนี้หรอก
เขาน่ารักจริง
ถอดให้หน่อยได้ไหมครับ
โอ๊ยมึงอย่าบัง หมีอะหมีอะ
อย่าส่งติ๊กเกอร์ตอนเขาลุกขึ้นยืน
อย่าส่งติ๊กเกอร์ตอนเขายืน
พี่ให้หมี10 ตัวถอดกางเกงได้เปล่างับ
พี่ให้หมี10 ตัวถอดกางเกงได้เปล่าถอดกางเกงเลยเหรอครับ
พี่ให้ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องถอด
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่ได้เอาใหม่
มึงก็
แล้วมันต้องมีคนเสียงเยี่ยนอยู่ข้างๆอ่ะ
อีก10 ตัวถอดเลย
ส่งเลย
ส่งไป5ก่อน
ส่งไปละ10อ่ะ
คิวช่วยมนผมหน่อย
ส่งให้แล้วนะ
อยาก
อย่ามาแกล้ง
อย่ามาล้อเล่นกับความเงียน
อย่าเล่น
มึงอย่าไปอะไร
ว่ารอแล้วเนี่ยคนจริงให้10
คนจริง
อย่าส่งตอนนี้ ดูหน้าป้าแต่ละคน
น่าเงียนจริงนะไม่ได้แบบว่า
พี่ชอบสีแดง
พี่ชอบสีแดง
ดูหน่อยนะ
ได้ครับ
ไหนมาแล้วมาแล้วไหน
ถอดให้
มึงไปเงียน
ไปเงียน
มึงไปเงียนจริง
ไปเงียนจริงแล้ว
มึงไปเงียนจริงถอดกี่โมง
เวลามันช้าจังเลยครับ
ถอดกี่โมง
กูกลืนน้ำลายไหลหยดแล้วอะ
กูเหมือนกัน
ยังไม่ถอด
กูจะกินปีโป้อีกแล้วเหรอ
กูจะให้แหวน
ต้องถอดกางเกงเหรอ
ขอดูเกง ใน
ไม่ขอดูข้างในเลย
ขอดูกางเกงในตัวเดียวเดี๋ยวไปเลย
พี่โนกีตีมองให้ผมหน่อยนะ
ให้ อีตั้มอะ
จรวด
อยากมันลอยอยาก
มันลอยคือเฮียอะไรวะเนี่ย
จรวดหมดยัง
คุณยืนอยากเห็น
ช็อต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 ไป
มึงเชื่อป่าวว่าคนที่ทำแบบเนี้ยรวยจริงๆ
คือเหมือนเราอ่ะหมดไปเยอะไม่กะเยอะมาก
กูเคยถามแบบได้เป็นครั้งละพันจริงๆนะ
ครั้งละพันเลยครั้งละพันนี่คือไหลนานปะ
แล้วแบบ ไลฟ์ไม่ก็ไลฟ์แบบเนี้ยประมาณชั่วโมงนึงอะแล้วก็ได้แบบครั้งละพันอะแล้วแบบก็คูณไปอะ
ทำงานแทบตายได้15,000
ไลฟ์ครั้งละพัน30 วันได้30,000แล้วเราลองดูเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเล่นแอปเนี้ยมันได้เงินเยอะแค่ไหนแบบมันจะมีการ cast ก่อนด้วยนะว่าแบบว่า
ต้องแคสด้วย
แล้วผ่านไหมก่อนที่กูจะมาหามึงอ่ะกูลองแล้วกูผ่านแต่กูจะมาทำให้มึงดูว่ามันได้เงินจริงๆแต่นี้ไม่ใช่เว็บพนันนะคะไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ด้วยนะคะ เขาถามว่าแบบหมวดหมู่การไลฟ์มีโหมดขำ โหมดขำกับโหมดเสียวเลือกได้แค่เดียวอ่ะเราเอาอะไรดี
ฮอต LGBTQ
ฮอตผู้หญิงอ่ะให้ตั้มเลือก
บิกินี่
บิกินี่ได้อะไรนะสมมติว่าเราเป็นคนดูเราก็อยากให้แบบว่า feel แบบใส่เสื้อก่อนป่ะมึงเดี๋ยวพอมีคนเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ฮักครับพี่รักทำอะไรอยู่ครับเนี่ย วันนี้เป็นไงบ้างครับอากาศวันพฤหัสก็ทุกคนสวัสดีมึง
ผักยอนจิน รายงาน
เพื่อนจีนเหรอ
เป็นไลฟ์ของคนเหงานะครับก็วันนี้ทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับเอเกอร์ครับมิวสิกครับได้อยู่ปะ
มึงดีเจมาก
กูได้อยู่ปะ
ดีเจมาก
กูดีใจเหรอได้เหรอฝากติดตามน้องด้วยนะครับส่งกำลังใจให้น้องได้นะครับดูห่ำวีเจได้ทุกวันนี้ดอก
อะไรกันครับเนี่ย
กูชอบเวลาอ่านชื่อตัวเองแล้วมันขึ้นคำว่า
สลัดอยากโดนเน็ต
อยากโดนเม็ด ชื่อคือได้สุดๆก็เข้ามาดูได้นะครับส่งสติกเกอร์เข้ามาดูได้มันต้องอย่างนี้นะ
แอดไบสวัสดีครับ ขอสติกเกอร์หน่อย
ขอสติกเกอร์ขอเสื้อหน่อยครับไม่ถอดไม่ถอดลายนี้ไม่ถอดนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับลายนี้ไม่ถอดแต่ถ้าเกิดใครส่งจรวดก็อาจจะ
แอดไบสวัสดีครับ อาจจะถอด
ถอดก็เข้ามาดูได้นะครับไม่หรอกทำไมเขาไม่ถอดกันมึงพอเวลามันมีกล้องอะแล้วมันติดบอยอะ
แอดไบสวัสดีครับ ไอ้ที่อัดกันเมื่อกี้
ออกสาวสุดฤทธิ์
เบา
สวัสดีครับเสี่ยวไหมเสี่ยวไหมก็ต้องลองดูครับมาหาที่ตลาดภูได้นะครับ
เราพูดอีกแล้ว
แต่นี่คือวิธีการเป็นดีเจนะในคลิปรีวิวอย่างฮาถ้าฮาแบบนี้ก็เป็นแฟนพี่ได้เปล่ารู้สึกไม่เป็นตัวเองเลย
กระด้างอ่ะ
มึง
เบาๆป้าจะเสร็จ
กูจะเสร็จจริงๆแล้ว อุ้ยขอบคุณพี่แอดไบด้วยครับบาเกสพี่แอดไบอยากให้น้องสรันหรือว่าน้องแอนโทเนียแล้วก็น้องโจลี่ทำอะไรนะครับพี่แอดไบบอกทั้ง3คนได้เลยนะครับว้าว
โอ้ย เรือมา
เรือมาใครส่งเรือให้ครับเนี่ยพี่ที่รัก
อยากนั่งอยากขี่เรือแจวต่อ
อยากนั่งเรือ แจวแจวจับตึกน้ำดึงไหลเรื่องดึกตึกก็แจวแจวแจวครับตึกกันมิ่งเล่นดึกตึกก็แจวแจวเรือจะไปเจอหำแจวเรือจะไปเจอหำเขาเคยอีตั้นดุกมากระแจวมากระแจวแจว
มึงกูอีกแล้ว
เขาถามว่าไลฟ์นี้เสี่ยวไหมเนี่ยไลฟ์นี้ไม่ถอด
อยากให้เสี่ยวไหมครับ
อยากเห็นพวกเราถอดเสื้อหรือว่าถอดถุงเท้าหรือว่าถอดถุง
อย่าง
หรอ
พี่ที่รักครับพี่ที่รักอยากให้น้องต๊อบทำอะไรพี่ที่รักครับเนี่ย
ขอเช็คของแล้วแม่
ขอเช็คของพี่ที่รักถ้าเกิดปิดตานี่พี่ที่รักชอบหรือเปล่าครับเนี่ยหรือว่าพี่ที่รักชอบแบบว่าเปิดตามากกว่าใส่นมเยอะๆแปลว่าอยากเห็นนมพวกเราเหรอถอดเสื้อทุกคนไหนครับขอเช็คของ ถ้าเกิดไม่ได้ย้อนกูไม่ทำขนาดนี้นะ
เฮ้ยจะถึง100แล้วนะ
ฮะ
จะถึง100แล้ว
จริงไหมเนี่ยโอ้โหพี่ที่รักโอ้โห
โอ้
ขอบคุณครับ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 พี่พัชนีถากลางส่งฟรีครั้งแรกอมยิ้มหน่อย
ยครับ
มาดูอมยิ้มที่ห้องผมไหมครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะครับ มึงเดี๋ยวกูโชว์ให้ดูว่าเมื่อกี้เนี่ยที่กูไลฟ์เนี่ยประมาณ9นาที50เนี่ยยอดที่ไลฟ์เมื่อกี้เนี่ยได้ประมาณ 25,000 ใช่ปะ
โอ้
มึง
เวอร์มาก10 นาที
10 นาที 10นาทีกูได้ 2,300 อ่ะมึง joy มากคือแบบถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะเป็นดีเจวีเจแบบเนี้ยก็ไปโหลดแอปมาแล้วก็แบบไป
มาโหด
cast เอาซึ่งแบบไม่ยากแล้วก็อยู่ที่ฝีปากของเราแล้วแล้วก็วิธีการคุยอะไรเงี้ยก็อ้อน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 แบบที่เราอ้อนเมื่อกี้นั่นแหละทุกคนทำได้
ถ้าเราทำได้ทุกคนก็ทำได้
ทุกคนก็ทำได้ โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมไปโหลดแอปนี้มาเล่นนะครับแล้วก็ขอถามอีกทีหนึ่งว่าทำยังไงเวลาฉันแบบนัดเล็ดหยุดแล้วแบบถึงจะได้มีผู้ชายมาจีบจริงๆบ้าง
ก็ถ่ายรูปที่เมื่อกี้ส่งไป
จอนเฮียนะ
แต่ที่เมื่อกี้เธอบอกว่าฉันมีปัญหาเวลาคุยแชทกับผู้ชายยังไงนะ
อะไรที่ควรถามอ่ะไม่น่าถามลิ้นเปี้ยเมื่อกี้กูพูดอะไรนะตั้ม
อะไรนะ
อะไรที่ควรถามอะไม่ถาม
อะไรที่ควรถามอ่ะไม่ถามแต่เสือกไปกล้าถามอะไรที่มันไม่น่าถามอ่ะ
ที่ไม่เกี่ยว
คือ shot feel ผู้ชายอ่ะ
ที่ไม่เกี่ยวกับการจะได้นัดหรือไม่ได้นัดนะ
เออใช่
โอเคทุกคนบ๊ายบายครับ อาจจะได้ใช้ประกันนะปอดดูดบุหรี่ไฟฟ้าก่อนนอนช่ำ อีเหี้ยดูดแบบวิตามินเป็นเมลาโทนินเลย
บำรุงสวย
ปอดแดงทุกปีนะ
ปอดหายไปแล้วไงไม่เป็นห่วง
ก่อนจะลาจากกันไปเรามีคติสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
ถึงวันนี้ใครที่อาจจะยังไม่โดนเย็ด จำเอาไว้ว่า
วันพรุ่งนี้
ก็ไม่โดนเหมือนเดิม